ตีตูดเลย อ่ะ แล้วถุงเล็กมีไหมสำหรับใส่น้ำจิ้ม
ไม่ต้องใส่ค่ะ
พอเลย รอบเดียวใช่ไหม
ค่ะพอเลยหนู ทำทีเดียวเลยค่ะ
ผสมกับไข่ใช่ไหม
ชำนาญค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ผสมกับไข่เหรอ
ถูกต้องค่ะ โอเคใส่3ช้อนตีไข่1ใบค่ะพี่นุชอุ้ยตายห่าลืม
เอ้ยนี่อันนี้3 อันเหรอ เอาน้ำจิ้มจะหมดแล้วเนี่ย
ตายห่าแล้วหนูลืมใส่ผักไปแล้ว
ทำไมเป็นยังไง
ฮะเขาแยกน้ำลืมไปใส่ถุง ลุงกินก่อนไหม ลุงมาชิมหนูหน่อยได้ไหม ลุงมาชิม
เอาเลยชิมเลยเอาเลย
เปล่าเขาทำ
หนูใส่อันนี้ไป
วาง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 
ผิด ผิดสูตรเหรอ
ไม่ใช่ผิดสูตรหนูลืมเขาแยก
เขาแยกน้ำ
อ๋อแยกน้ำ
น้ำ อ่ะ เล็กรู้ว่าลุงหิว
ยังยังยัง
จ้า ลุงอย่าเน้นอย่าเน้น โอ้โห
แป๊บนึงเขาทำไอ้นี่ไปไม่ได้แยกน้ำให้เดี๋ยวทำให้ใหม่ ลืมค่ะ ใส่น้ำแล้วก็ใส่นี่ถุงมันมาละ
อันนี้ใส่พอดีใส่พอดีแล้วใช่
สามกระบวย
ใส่ลื้อมาทำไม
อ๋อ
เราต้องตั้งวันนี้ นี่ต้องใส่น้ำตรงนี้ ด้วย
ถ้วยเดียวเหรอ
ใช่ น้ำมันน้อยไงถ้าใส่ถุงมันต้องใส่เพิ่มน้ำอีกนิดนึง
อืม
เดี๋ยวสักครู่นะคะเพราะว่า เราตักใส่เอง
ก็ต้องเพิ่มน้ำจิ้มดิ
ใช่ไหมใช่ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
พอไหม น้ำจิ้มอ๋อมีใน ขายดีไหม
อันเดี๋ยวนี้เราใส่แล้วนะคะแล้วเราใส่วุ้นเส้นนะคะ
อ๋อ
เราใส่วุ้นเส้นเสร็จแล้วเราแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราก็ตักใส่ถุงแล้วเราก็แยกน้ำให้ลูกค้านะคะ
ตอนเย็นคนจะเยอะ อ๋อ
เดี๋ยวเรามันเดือดแป๊บนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ ตักใส่ถุงแยกน้ำ กระบวยก็ไม่เอามาเนาะ
ก็ทำไมถึงไม่บอกอย่างนี้
เมื่อเช้าหนูนึกแล้วนึกว่าไม่มี ใส่กระบวยก็ดีเนาะพี่นุชเนาะ
อืม มีกระบวยกับ
ใช่ ลุงนันอย่าเพิ่งรีบนะคะให้พี่จิ้มลงไปนะคะแล้วก็คน คนไปคนไปพอมันสุกให้มันเดือดอีกทีแล้วก็จะใส่ถุง ค่อยๆคนค่ะ ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ แล้วตักใส่เทใส่ถุง นะคะ อืม โอเคค่าตังค์หน่อย วันนี้ก็สั่งทีเดียว3ชุดเลยนะคะกลับบ้าน
เธอไม่ได้เอาหนังยางมาเลย
มีหนังยาง อยู่ในนี้ค่ะในนี้ค่ะพี่นุชค่ะ